โหดมากเลย ดูราก
แต่แต่ตัวนี้เกาะเกาะได้ค่อนข้างดี
ก็แบบเนียนมากเลยเนาะแล้วก็รากก็ไม่ทื่อไม่อะไรอ่ะคือบิดอืม
ใช่ อ่ะเกาะเกาะเกาะได้ค่อนข้างดีนี่น้องมาน้องมาถามราคาอยู่
อืม อันนี้จะประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
บอกไป เปิดไปแสนสอง
แสนสอง
ใช่
โอ้ อันนี้ก็รอยอาจารย์ตัดเล่นอีกไหมเนี่ย
มันชนกิ่งมันกิ่งมันคือ คือพอเราเราเราเหมือนซึมซับ
ครับ
ไม้ทรงที่ ที่เทียนทะเลเราก็เลยอยากลองทำไม้อย่างอื่นไง
อ๋อ
อันเนี้ยคือมันเป็นไม้ทรงต้นเห็นไหมกิ่งหนึ่งสองเราไม่เอาแล้ว
ครับ อืม
เราตัด
ตัด
ตัดเพื่อทิ้งน้ำหนักมานี่ให้หมดเลย
มาทางนี้
ยอดมาอยู่นี่แล้วเห็นไหมเนี่ยที่แรกยอดมันอยู่นี่
อ๋อ อืม
ตัดเนี่ยยอดมาอยู่นี่แล้วตัวเนี้ย
ครับ
นี่มันก็จะเป็นไม้สามชั้นที่บอกสาม
โอ้
ขึ้นไปนี้คือมันเหมือนไล่
อืม
step ขึ้นไปข้างนี้ก็สั้นๆแล้วก็
ครับ
คือถ้าเราจะเล่าดราม่าคือเหมือนว่าไม้มันอยู่บนหินมันจะมันเกาะหิน มันเกาะหินมันนั้นมันมีหินปะทะอยู่เพราะฉะนั้นมันจะทิ้งตัวหนีหินเพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
โอ้สวยมากนะต้นนี้รากรากโคตรสวยเลย
แล้ว ข้อดีของของการที่เราตัดเห็นไหม
ครับ
มันได้ไม้ที่เอ๊ะพวกนี้พอเราตัดไปนานๆมันกลับทำเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าอะไรป่ะไม้มันได้บิดสวย
ครับ อืม
เนี่ยไม้มันบิดสวยถามว่าไอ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 
ครับ
ไอตัว ตัวจุดหมายปลายทางสุดท้ายมันก็คือที่เดียวกันเนี่ยเพียงแต่ว่า
ครับ
อาจจะมาอ้อมหน่อยยุกยิกยุกยิกมาแล้วมา
อืม
เนี่ยตัดได้แล้วจริงๆอ่ะแต่ว่าจะตัดปุ๊บจะต้องยกขึ้นกระถางให้มันพอดีมัน
อืม โอ้โหสวยครับต้นนี้แสนกว่าบาทประมาณแสนนะ
จริงๆถ้าเล็มแล้วสวยมากเลยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยเล็มแล้วมันจะเป็นชั้นใครชั้นมันเนี่ยเพราะว่าเนี่ยถ้าเราเปิดดูเห็นไหมมันจะมันจะเห็นมันจะมีเต้ากิ่งที่ที่
อืม ครับ โอ้มีโอ้มีโครงสร้างแบบ
เนี่ย มีโครงสร้างชัดหมดแล้ว
ชัดเจนเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเห็นนะใต้ท้องมีโครงสร้างชัดหมดแล้ว
ครับ
เนี่ย
อ๋อแต่กิ่งไอ
มันเป็นไม้พูดง่ายๆคือได้โครงสร้างครบถึงยอดแล้ว
ใบมันบัง ครบแล้ว อ๋อ
เพียงแต่ว่ารอรอรอให้ไอ้รายละเอียดมันแหมอย่างเงี้ยเราเข้าพอเนี่ยอย่างเงี้ยเราจับเข้าปุ๊บ
ครับมัน
เราจับเข้าปุ๊บเราเล็มไอ้พวกกิ่งที่ไม่ได้ใช้ออกเนี่ย
มันก็
เนี่ย
ดูได้แล้วเนาะ
อ่ามันก็จะเป็นช่อใครช่อมันเป็นชุดใครชุดมันแล้วมันก็จะนี่แล้วมันก็จะเป็นทรงหมดแล้ว
อ๋อ นี่ครับนี่เขารอ
แล้วเราขึ้นขึ้น
รอติดตามนะต้นนี้ถ้าไม่ไปซะก่อน
สวยสวยตัวนี้แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้
นี่สวยมาก
จะต้องหาคนมาช่วยยกขึ้นกระถางใหม่ไง
อ๋ออาจารย์จะเปลี่ยนดิน
แล้วจะเปลี่ยนเป็นเครื่องปลูกตัวใหม่
อ๋อ โอ้โห
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ นี่รอยอาจารย์ผสมที่นี่เลย
เนี่ย
<laughs> นี่ครับชุดนี่นะปลูกอย่างนี้เลย
นี่ นี่นี่คือหลักฐานยังอยู่ครบ
นี่อ๋อนี่ใช้ค้อนทุบเลย
นี่ขอทุบ ใช่มัน มันสามารถปลูกอะไรยิ่งไอ้พวกนี้ยิ่งดีเลยนะไอ้พวกแคคตัสอ่ะ
อ๋อแค่ตั้งก็ปลูกได้ครับอาจารย์
โอ้โหเนี่ยนะเครื่องปลูกแคคตัสเลยแหละ
อ๋อ ดูนี่ขยามะขามอีกแล้วนี่ โอ้โหอาจารย์ คือตอนนี้อายุน่าจะหลายสิบปีนะอาจารย์ ถ้าไม่บอกว่าร้อยนะ
คือ ไม้เนี่ย ต้นทุนของเขาเนี่ย มันเป็นไม้ที่ขึ้นกลุ่มกอ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย อันเนี้ย เขาตัดเพื่อที่จะเอาไปขายทำฟืน
ทำฟืน
ใช่ คือคือสวนเนี่ยที่มันมาจากสวนนู้นคือเขาตัดทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วเขาขายตอให้กับคนที่เล่นบอนไซเนี่ยไปขุดเอามามันก็จะบางต้นมันก็จะมีต่อเขียงมันมันแตกขึ้นมาแล้ว
อืม อืม ครับ อืม
แล้วเขาก็ได้มาเขาก็มาตัดอีกอีกอันนี้หนึ่งแล้วเขาก็เหมือนเหมือนเหมือนธรรมชาติเขาให้มาส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
เนี่ยก็ได้มา
อืม
เขาโละโละสวนมะขามเปรี้ยวพูดง่ายๆ
อ๋อ
เขาตัดต้นไปเผาถ่าน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วตอเนี่ยเขาขาย
อืม โอ้โห นี่ครับ ใหญ่มาก อันนี้ก็
เนี่ยถ้าถ้าเราเลี้ยงแบบว่า เราเลี้ยงแบบว่าอดทนหน่อยนะคือต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
ครับ
คราวนี้ผมมาเพิ่งทำดินมันไป จริงๆว่ารออีกสักเดือนหนึ่งว่าจะตัดคือคือถ้า
อืม
เทคนิค อ่าง่ายๆถ้าเราจะตัดไม้อะเราตัดตอนที่มันสมบูรณ์ปุ๊บเราตัดปุ๊บมันจะแตก
ครับ
ถ้าเราทำดินอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยอดมันแตกแล้วเห็นไหม
ครับ
คือมันพร้อมที่จะเดินพอเราตัดปุ๊บมันจะแตกเลยแต่ถ้าเราไปตัดที่เนี่ยอย่างนั้นอ่ะ มัน
คือมันแก่ไปแล้ว
ไม่ใช่มันแก่คือดินเราไม่ได้ไม่ได้ปรุงให้มัน
อ๋อดินไม่ได้ปรุง
มันก็จะอั้นจนกว่ามันจะไอเนี่ยมันถึงจะแตก
อ๋อ โอ้อันนี้ก็คือถ้าตัดก็พร้อมแตกเลย
อ่าพอพอตัดเนี่ยมันคือเรามั่นใจว่ามันแตกเกือบทุกกิ่งอยู่แล้ว
ครับ
เพราะเพราะว่าไม้มันไม้มันสมบูรณ์แล้วมันมีมันมีอ่าอะไรอ่ะมันมีไออาหารที่จะส่งข้างบนแล้ว
อันพร้อมแล้วอืมอืมอืม
อย่างเงี้ย
อืม
คือเทคนิคที่เราที่เราจะอ่าบอกคนที่จะไปตัดต้นไม้ใหม่ๆว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมพวกนี้ผมตัด
อ๋อ
<laughs> ผมตัดมาอาทิตย์กว่านะมันยังไม่แตกเลย
อ๋อ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำดินให้มัน
ครับ
เนี่ย
นี่ก็มะขาม
เนี่ยแต่ถามว่าแตกแตกไหมผมเชื่อว่ามันแตก
มันแตกแต่อาจจะนาน
ใช่แต่อาจจะนานหน่อย
อืม
อย่างเงี้ย
โอ้โห มีไซส์ใหญ่ๆอันนี้ มีอีกเป็นสิบยี่สิบต้นเลยนะ เต็มไปหมดเลยข้างหลังอ่ะ
<laughs> อย่าพาไปดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูเลยมันรก